ไม่ใช่ยอดวิวน้อยอะเราต้องการยอดวิวเยอะกว่านี้ อ๋อ เราต้องเอา medical นี่คือการ
มีอะไรขายบ้างอะ ที่มันซื้อได้ก่อน ใหม่ไหมไมโครโฟนนะ
ปาร์ตี้ป๊อปเนี่ยราคาโคตรย่อมเยาต้องมีตังค์เท่าไหร่ดีกว่า
มีอยู่เท่าไหร่ ตามวิวป่ะตังตามวิวป่ะวะก่อน
เราไม่รู้ราคา
อ๋อ71นี่ไง
ใช่ใช่
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
ซื้อ มีซื้อไมค์เล็กได้ป่ะวะหรือยังไม่ได้
มันต้องอัปเกรด gadget ไงมันซื้อ report ใหม่ได้
นี่ไง report mic ไง 50 ไงเอาวะล่ะเอามาเลยนะ
ซื้อไปดิใครจะซื้อก็ซื้อไป ไม่ถือ
กดไปละ
ไม่เห็นมีตังค์ขึ้นเลย
แล้วก็ซื้ออันนี้ใช่ไหม
เฮ้ยตังค์อยู่ด้านขวา
สั่งมาแล้วเดี๋ยวต้องมีคน
เห็นว่าตังค์อยู่ด้านขวามือตรง
เปิด
ต้องมีคนกด
ช่องไฟฉาย
ออได้ไหมเนี่ย
ต้องมีคนกดผู้สองคนน่ะซื้อมาสองอันน่ะอีกคนหนึ่งก็ถือไมค์ไว้คุย ถือไมค์ก็ได้
โหลโหลตั้งไว้
เฮ้ย
detection ไว้อะมันติดไหม
ติดดิ
ติดนะ
ติดตลอดเวลาเลย
ติด
นี่อ่ะก็เก็บนี่ไปด้วยเก็บผู้โอ้
เกียจกด
คนละอันไงไว้ตอนเปิดเรื่อง
ครับผม
ไว้ตอนเปิดเรื่องไงตอนพี่ท็อปกดอัดกล้องอ่ะ
มาถ่ายวิ่งมา
ฮะ เฮ้ยพี่ท็อปมีร้านเปิดใหม่พี่ข้างหลัง
นี่เปิด เรื่องยังไม่น่าจำเป็นเท่าไหร่นะ ไอตอนเปิดอะ
นะ
เอาไว้เจอตัวประหลาดแล้วกดเปิดทีเดียวแล้วก็
โอ้แพงเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> วิ่งหนีเลย
เฮ้ยมันขายอ๋อขายหมวกงี้เหรอ
เมื่อก่อนมันไม่มีอ่ะตอนนี้มีแล้ว
เฮ้ยขายหมวก
ขาย skin หมวกว่ะเฮ้ยอันขวาสุดน่าสนใจว่ะวิกผมว่ะ
อย่างแพงเลยสารพัด
ดูเหรียญในเอ็มเหรียญ MC ด้วยนะ
เหรียญ MC
อ๋อไฟฉายมาชาร์จตรงนี้นี่ ใครไฟฉายใช้เมื่อกี้มันถ่านไม่หมด
ไหน
ชาร์จโซลาร์เซลล์อ่ะ
มาชาร์จข้างหน้า เออเมื่อกี้เดินมาแถวนี้มันชาร์จเลย มันยืนตรงเงี้ย
อ๋อ
แบตก็จะเต็มร้อย
เต็มอยู่แล้วไป
เต็มปะ
อ๋ออ๋อเออขึ้นจริงด้วย
ไม่บูมไม่บูม
เมื่อกี้เดินผ่านแล้วมันขึ้นไฟช็อตพอดีเลยคิดว่าน่าจะใช่
สวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับนะ
น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจใช่ไหมฮะ
ใช่
โคตรคุ้นเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นแหละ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 
พี่น้องชาวไทยที่ใช้จมูกหายใจ
ไม่ถ่ายด้วยนะไม่ถ่ายนะ
นี่
เอายางปุ้ง
อ้าว
หนึ่งสองสามปุ้ง
โย่สวัสดีครับวันนี้ก็เจอ้กับ
เย
พงศกรใช่ไหมแล้วก็ใครนะหนวดแมวโท
อากูด
แล้วก็ตากล้องว่าไงครับ
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูนี่ดูนี่ผมเจอ
ส่องหน้าตัวเองได้
จัดอะ
นี่ นี
ไหนครับ
่
วันนี้เราเจอกับ
อะไร
ที่เกาหลัง
โครง ฮะโอเคที่เกาหลัง
ที่เกาหลัง ที่เกาหลัง
น่าจะมีมูลค่าสูงนะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยครูก็กดถ่ายมึงก็มาบังกล้อง
นะ <laughs> นักข่าวไปไม่เป็นเลยทีเดียว เอาเดี๋ยวไปไหนเก็บกระดูกก่อนเอามานี่ก่อนไปเลยต่อ
โยนขึ้น
ไม่เป็นไร
ยานไปแล้ว
อ๋อเก็บไว้ฮะไว้เอาไว้ขาย
ไม่งวดนี้เหมือนจอดไกลเลย
เก็บ
สภาพพื้นที่ไม่เหมือนเดิม
เลี้ยง stamina ไว้ก่อนเลี้ยง stamina ไว้ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ
โอ้โหแบตเตอรี่ลงอย่างเร็วเลย
เดี๋ยวไปเปิด
เกิดการเข่าอ่อนกันสองคนนะครับ ตึ๊ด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 
ซูดนี่ใช่ไหมน้อง
วิ่ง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  ลงไปถ่ายข้างล่างหน่อยเดี๋ยวผมจะหล่นลงไป
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
กล้องโดดนะ รอตากล้องโดดก่อนนะ
ใช่ตะกล้องหล่นไปเลย
ยอดวิวเยอะตอนตกอ่ะ
พร้อมยัง
รอก่อน
เออ
พร้อมยัง
รอก่อน
พร้อมยัง
เอาอย่าง
ฮัลโหล ลุยโอ้ โอ้
เอ๊ะอุ้ย
โอ้โอ้ แต่กล้องว่าไงคนอื่นก็ว่างั้นครับ
โอ้ยเฮียถ่ายแค่แป๊บเดียวเหลือ58แล้ว
<laughs>
ต้องอัปเกรดไง
<laughs> โคตรไว
ต้องเลี้ยงไว้หาตัวพิเศษข้างหน้า ค่อยๆย่องนะ
แต่เราไม่เดินไปทางนี้
ต้องอัปเกรดโคย
เฮ้ยติดโค
โคโยตี้ฮะ
ใช่ครับ
เราให้ติดใครกันนะ
เฮ้ยตัวอะไรนะครับท่านผู้ชมฮะข้างหน้าครับคานมาแล้วครับพ่นไฟด้วยโอ้พ่นไฟด้วยพ่นไฟด้วยโอ้
โอ้ยไฟไฟไฟ
โอ้จะสัมภาษณ์ซะหน่อยมันไม่ให้สัมภาษณ์เลย
ไฟ ไฟไฟไฟ
มันไม่ให้สัมภาษณ์นะ
แล้วใครลากอะไรมากันอ่ะ
เฮ้ยมันเผาตามมาจนถึงหน้าทางออก เฮ้ย เขาเหมือนเขาจะติดอยู่แค่หน้าทางออกแล้วครับเขาไม่ออกมา เขาเผาอยู่แค่ตรงนั้น ก็แย่แล้วครับเผาติดตูดแล้วขึ้นตามบันไดมาแล้วขึ้นตามบันไดมาแล้วมาจริงมาจริงมาจริง
ทำไมมันเห็น สาย ไม่ขึ้นมาแล้วอ่ะ ใครเขาลากอะไรมาเนี่ย
ขาดใครคนหนึ่งครับเนี่ย ทำไมมันเดินเร็วกว่าเราล่ะใช่ไหมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออ มันโอ้ยเอามาแล้ว
นักข่าวก็แย่กันนะ stamina หมดเดินชนใครวะเนี่ยทำไมเหมือนโดนเอ้าทำไมเป็นเหมือนสลิงอ่ะ
เอ๊ะ อะไรมันติดตัวมึง
มัน
เฮ้ย
เป็นตัวดูดเนี่ยตัวดูดอะ
ทำไมตัวดูดเดินติดคู่อย่างเงี้ย เออแล้วทิ้งใครไปนะใครหนีไป
มันถอด
ถอดยังไงอะโอ๊ย เหมือนเราโดน skill ไอ้ตัวนั้นอะ
โดนอันนี้แบบ
จ๊อบขึ้นมาก่อนไหม
ใช่ใช่
ตะก๊อตอยู่ไหนอะ
เขามาปิดประตูก่อนไหม
ตะก๊อตหาย
เดี๋ยวเขาก็มามั้ง เฮ้ยพี่ตัวอะไรอะ
มันจะเอาออกยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยมันกัดเรื่อยๆอ่ะเลือดมันลดเรื่อยๆนะเนี่ยเสียงมันอยู่ตรงไอ้ก่อนพี่ท็อปพี่ท็อปก่อนตายแล้วพี่เข้ามาเร็วพี่ท็อปผมก็จะตายตามพี่
ตายยังไงวะ
ใช่ไหม
ไม่เห็นมันมีเลือดลดเลย
มันมีเสียง ตรงก่อนอ่ะไอตัว
ไม่อากอสยังไม่ตายดูดิระยะกำลังลดเรื่อยๆเปิดประตู
อ้าวเหรอ ไม่แต่ปิดประตูไปก่อนไงกันเหนียวไง
เห็นว่า70 เมตรอ่ะ เห็นไหมอาก๊อตไม่ตาย
มันตามมาไหมพี่ เสียงตัวอะไร
แล้วมันอยู่ไหนวะ
ก่อนแล้วเสียงตัวอะไรเสียงตัวที่มันดูดเลือดเราป่ะ
50 เออ
เฮ้ยพี่ท็อปเสียงอะไรข้างหลังยาน
ยังไงไอ้คอนยังอยู่
พี่ท็อปเสียงใครเดินหลังยานพี่ อะก่อน
เข้ามาเร็ว
กูมา
เร็ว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 
เข้ามาเร็วเข้ามา
แล้ว
เร็ว
เร็วเข้ามา
ปิดแล้ว
ตามีหน้าหมด <laughs> ปิดแล้ว
โอ้ เสียงใครเดินเสียงเสียงหลังยานอะอะก่อนเห็นป่ะ
หลังยานมีตัว แล้วดูดิผมมีอ c เซสซอรี่แปลกๆนะติดตัวไหม
โดน โครงกระดูกอะ
ผมอุตส่าห์ไปเอากระโหลกมา
เหี้ย ไม่เหี้ย โครงกระดูกอะไรวะ
เมื่อกี้อ c เซสซอรี่มันติดตัวมันได้ไงวะเมื่อกี้ <laughs> โคตรงงเลย
สตันเลยอะไรวะนี่
มันเป็นตัวอะไรไม่รู้อะเมื่อกี้เห็นมันกระดึบกระดึบมาแล้วมันก็มาดูดอะ
เดือยเดือยมัน
เออมันดูดปุ๊บติดคู่เลยแล้วเวลาวิ่งทั้งว่าทำไมมันวิ่งเหนื่อยจังเลย ไฟเติมเอ้ยไฟฉายยังเต็มหลอดอยู่เลยก่อนอ๋อถือไม้อยู่นี่มา
ผมชาร์จ กูไม่ได้ใช้ไฟฉายตอน
ไฟฉายผมแทบหมด
อ๋อตรงนี้ก็ชาร์จได้เหมือนกันนะไฟฉายมาชาร์จได้นะ
นะฮะว่าไงก็ว่ากันครับ
ชาร์จได้ตรงนี้ชาร์จได้
เฮ้ยนิวทูต้องทำหน้าที่เป็นคนคุยต่อแล้วทำนักข่าว
ไอ้ไมค์อันนี้มันพูดแล้วเสียงดังอ่ะ
ก็ใช้ได้อยู่เนี่ยดูแล้วเนี่ย
ใช่โคตรดัง ถ่าย
นี่
เอายางปู้
อ้าว
เอาตั้ง
สองสาม
เอาตั้งนานแล้ว
เย
โยสวัสดีครับวัน้นี้ก็เจอกับ พงศกรใช่ไหมแล้วก็ใครนะหนวดแมวทู
อากูด
แล้วก็ตากล้อง
อากูด
ว่าไงครับ
ฮัลโหล
เอ้ย
วันนี้เราเจอกับพงฮะโอเคที่เกาหลัง
ที่เกาหลัง ที่เกาหลัง
ต้อง
ยืนบังหลังแล้วนะ
มึงยืนบังเลยยืนบังกล้องเลย
ยอดวิวเยอะฮัลโหล ลุย
โอ้ โอ้ยแถม
โอ้
แถม
ตากล้องว่าข้างหน้าครับคามาแล้วครับพ่นไฟด้วยโอ้พ่นไฟด้วยพ่นไฟด้วยโอ้จะสัมภาษณ์ซะหน่อยมันไม่ให้สัมภาษณ์เลย เอ้ยมันเผาตามมาจนถึงหน้าทางออก
ว่ามันเดินติดไก่กรติดตัวอะไรมาด้วย
ตัวอะไรมาติดอ๋อมันติดตรง แล้วลากกู
ลากลาก
นี่ไง disgusting worm
ใครเขาลากอะไรมา
ไอ้หนอนน่ารังเกียจ
ขาดใครคนหนึ่งครับเนี่ย
หนอนอะไร
ทำไมมันเดินเร็วกว่าเราล่ะใช่ไหม
นั่น
ไปแล้ว
มันอ๋อมันเผามาแล้ว
นักข่าวก็แย่ stamina หมดเดินชนใครวะเนี่ยทำไม
อ๋อ กูโดนลากจริงด้วย
โดน
อีกูดีกูใส่เกียร์คนเดียว
จริงอ่ะ
อะไรมาติดตัวมึงวะ
มัน เป็นตัวดูดเนี่ยตัวดูดอะ
ใช่
ทำไมตัวดูดเดินติดคู่อย่างเงี้ย
แล้วจะดูพี่ท็อปไปแล้วโดนลากตลอดเลย
ทิ้งใครไปใครหนีไป โดน skill ไอ้ตัวนั้นอะ
คนเนี่ยนี่ว่ะ
ท็อปขึ้นมาก่อนไหมเสียงตัวอะไรเสียงตัวที่มันดูดเลือดเราป่ะ
ใช่ใช่ 50 เออ
เฮ้ยพี่ท็อปเสียงอะไรข้างหลังยานพี่ท็อปเสียงใครเดินหลังยานพี่
ได้ไงอะคอนยังอยู่ เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
กูมาแล้ว
ได้มา900อ่ะ
ได้มา 900 ขาดอีก 1,500
Don't touch dead stuff <laughs> มันบอกว่าอย่าไปจับไอ้ของคนที่เขาตายแล้ว
<laughs> จับยับ <laughs> จับยับกะโหลกกะโหลกอะไรยกมาหมด
จับยับเลย
ของมีค่าเลย
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ผมก็แค่ไปเอากระดูกซี่โครงกับกระโหลกเข้ามา
<laughs> เอามาหมดเลย
เป็นคนดีจริงๆเอามาฝัง ตึดึง ตึดึงตึดึง
ฮัลโหลฮัลโหล
ปั๊บ ตึ๊ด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 
มัน ลบไปแล้วเนี่ย ชอบแหย่ร่องไม้อะไรเงี้ย ชอบแหย่ร่องไม้
ไม่มีอยู่150กว่า
ซื้ออัปเกรดอันนี้อัปเกรดที่วิดีโอเลย
โอ้ได้ไฟฉายยันลอง flashlight เลยเหรอโหไฟฉาย
อย่าไปสนเราต้องมาหมวดแกดเจ็ตนะ
อันแรงสุดเลยนะ เชลช็อคให้ไอ้ช็อก stick
มีอะไร
ไม่ช็อต stick เป็นที่ช็อต
ทวิตเตอร์
sound player
ไม่เอาไมบูมอะ
sound player อย่างมันแต่ไมค์บูมก็ได้นะถือห่างๆแทน recorder ไมค์มันอัดเสียงทั่วเลย
หรือจะใช้อันเดิมไปก่อนแล้วเก็บตังค์ก่อน
เก็บตังค์ก่อนก็ได้
มันต้องอัปเกรดอะอัปเกรดอะไรสักอย่างก็ได้
มีกล้องไหมมีกล้องที่แบบนานๆกว่านี้หน่อย
ก่อนถ้าซื้ออีโมที่มันเป็นเต้นอ่ะจะเต้นได้ทุกคนไหมท่าเดียวอ่ะ
ของใครของมันปะไม่แน่ใจว่ะ
แพงเลยนะของแอลมัน
Sound Player ได้อยู่เพิ่มยอดวิวได้อยู่จำไม่ผิดนะ Sound Player
ไว้บันทึกเสียงไงไอ้พวกนั้นอ่ะ
มันไม่ใช่บันทึกเสียงมันคือ Sound Pad ปะ
เอฟเฟกต์เหรอ sound effect นะ
เออ
อ๋อ sound effect ตอนเปิดเรื่อง ยาวเหรอ
ควรไหม ถ้ามีมันก็ได้ยอดวิวเพิ่มมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
เอามาก็ได้นะ
มี <laughs> คนจ่ายตังค์มาแล้ว
ยอมยอมยอมเอามาใช้หน่อย
<laughs> เอามาสอน
เฮ้ย เสียงมันเหมือน EM ไออะไรนะ EMF เลย
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงตึ๊ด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  ตะลุงตุงแห่
ตีลา ก็ได้
มันมีเพิ่ม
อะไรนะมันมีเพิ่มอะไรนะ
ไม่มี ไม่มีไม่มีเพิ่มเพิ่มฟรี
มี เพิ่มฟรี
มีอ่ะไม่มีไม่ใช่
เฮ้ย รอบนี้โผล่ใกล้
แป๊บนึงมานี่ อ่ะ
ขอปิดรายการแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เอ๊ะ
ปิดเลย <laughs> กูปิดเลย
ต้อง <laughs> ปิดรายการก่อนเดี๋ยวอยู่กันไม่ครบขากลับ
ไม่ถ่ายแล้วตอนกระโดดอ่ะ
ไม่ได้ยอดเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ยอดเลย
ฮึบ ฮึบ แฮะ
นี่วันนี้ปลอดภัยสุดๆเลยไม่มีตัวอะไรเลยนะ
ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
เฮ้ยเลเซอร์
ดูนี่ดูนี่ มีเลเซอร์ด้วย
ชนปุ๊บตายปั๊บเลยนะ
จี ลองเอาไปฉายปลาใส่ไหม
เดี๋ยวจะไปเก็บไม่ได้นะ
งั้นไม่เอาละกัน
ไม่อยากลองเหรอ
มันก็ทะลุเข้าไปได้อยู่
เนี่ยก็เล่นอย่างนี้
เอ้ยดูนี่เร็วดูนี่เร็วมาดูนี่สิ
นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลย
อะไร
เจอกระโปงอีกแล้ว นี่นี่นี่กระโปง
เฮ้ยไปจับของคนตายเล่นไงเดี๋ยวก็
ดูนี่
โดนอีกละ
นี่ไง เนี่ยอโปก
<laughs>
นี่ก็มีอีกอันนึง
ไม่
เจอเยอะจัง
นี่ก็อโปก
พอ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวหมดฟิล์มหมด
หาตัวก่อนไหมว่าเดี๋ยวคงมาว่าตรงนู้นแหละ ต้องเดินไปลึกกว่านี้ไหมพี่ท็อปไปอย่างเงี้ยเหรอ
มันเปิดไปได้อีก3ทางปะ
เอาดูดไปด้วย
เฮ้ย
โอ้
ตัวอะไร
ยด้านหลังเข้าหลังเข้าจน
กับดักอ่ะ <laughs> เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยโอ้โดนห้อย
ช่วยอะไรไม่ได้
อ้าว
ห้อยบนหัวเลย โอ้
ไม่มีของช่วยดิ
ลาก่อนพี่ท็อป
ดีใจด้วย
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก
เอาไปฉายโยนไปฉายลงมา
เหมือนเลือด
เฮ้ย
โยนไปฉาย
เหมือนเลือด
ซ้ายเฮ้ยแล้วเข้า
เออ
โยนแล้วโยนแล้วโยนแล้วโยนของทิ้งหมดแล้ว รีบไปนะไปเลยไปเลยไปเลยมันกิ้งเป็นลูกข่างเลยหนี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 
โอ้ยตัวอะไรวิ่งใส่ก็ไม่รู้
โอ้โห
เอ้ยทำไมเดินไม่ได้โดนดูดโดนดูดโดนดูด
โดนดู กิ้งเป็นลูกข่างเลย
มันดูดมันดูด
ตากล้องตายหรือยัง
เออ
ตะกล้องยังอยู่ไหม อ้าวตะกล้องแห้งไปแล้ว เฮ้ยมันอยู่กันสองตัวเลยอ่ะ
โอ้ยตัวนี้มันดูด
เราไม่อยู่ว่า
อยู่กันสองตัวเลย
ตายแล้วเลยกับพี่ตัว
โอ้
นี่ไงอ้าวเฮ้ยเชี่ยแม่งวิ่งมาแล้ว
เราต้องไปเอากล้องเลย หนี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 
ไม่นะ
มันมาตามผมมาว่ะ
สวยเลยพี่ท็อปตะกล้องก็ตาย
ไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้โหตามตูดไอ้กอติดเลย
ต้องกลับไปเอากล้อง
โอ้โห
โอ้ยดูดอีกแล้ว
โดน สวยแล้วไงวันนี้ ก็ว่าผมโดนอะไรผมโดนแถบนี่เองไม่ห้อยบนหัวเลย
แล้วอากูดอยู่ไหน
แยกกันไปแล้ว
แผ่นนั้นอะไรอ่ะ
มันต้องกลับไปเอากล้องไง
เฮ้ยมันมาอยู่ข้างใต้ก้อนมันตามมึงเนี่ยวะ
รอมันเดินขึ้นมา
เรา
รอมันเดินขึ้นมาแล้วโดดลงไปข้างล่างไง
อ้าวเดินกลับไปแล้วว่ะ
ไม่ขึ้นมาก้อนระวังมันเดิน
กลับไปหานิวทู
แห้งกันไปหมดแล้วอะผมอยู่คนเดียวแล้วอะ
กลับไปหา ก้อนยังอยู่ก้อนอยู่ตรงบันไดวนน่ะนิวทู
เมื่อกี้มันตามผมมาไง
มันกลับไปหาก้อนแล้ว ก้อน
ระวังหายแล้วตอนนี้หลงทางแล้ว
อ๋อ <laughs> ไปโผล่อีกทางไปโผล่ทางออกอีกทางแล้วมั้งน่ะ
ถ้าแค่เจอทาง
เดียวแล้วตอนนี้ทำยังไงดี
เมื่อกี้มันมีอะไรร่วงอ่ะ
ค่อยๆไปนะ
มีอะไรร่วงไหมไม่รู้แต่มันมีไอ้ตัวลูกข่างมันมาดิ
เก็บไว้หนีผมดูทางให้ก็ขึ้นทางนี้เลยก็ได้นะถ้าจะไปนะ เอาก็เก็บกล้องมาแล้วใช่ไหม มันมีทางออกอีกทางหนึ่งค่อยๆเดินได้เลี้ยงตามมีหน้าไว้ ออกซิเจนเหลือต่ำกว่าครึ่งแล้วค่อยๆไป ทางออกมักจะมีตัวดักเสมอ มันจะเป็นอย่างนั้นอะ นั่นไงทางออกข้างหลังนั่นแหละก็ตรงไปเลี้ยวขวานั่นนะยานที่มีไฟนั่นแหละทางออกก่อน
ในที่สุดในที่สุด
ทูเข้ามาแล้วรอปิดประตูได้เลย เฮ้ยก่อนอย่าออกไปขึ้นมามันมีตัวนะ อยู่ขวามือเนี่ยมองดิขวามือขวามือนั่นนั่นเดินอยู่นั่น
โอ้ยตัวนั้นไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยมาเทียบกับตัวเมื่อกี้
ตัวเมื่อกี้มันไม่ออกมามันเข้ามาแล้วไอ้นั้นมันไม่ได้ขึ้นบันไดมาไง
มันไม่ใช่เท่าไหร่
ก๊อตเก็บตาไม่น่าให้เต็มแล้ววิ่งนะเพราะมันมีตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดฝั่งนู้นอ่ะ
30 เมตรอ่ะ
ในที่สุดในที่สุด
ขวาออกขวาแล้วออกขวา
ก็จะรอดออกไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่ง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 ไหนไม่เห็นมีตัวอะไรอยู่เลย
ไม่มันอยู่ไกลๆ
เฮ้ยวิ่งวิ่งก่อนวิ่งมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
เอาไปดูสักหน่อย
โอ้ดีนะไม่เจอหน้ามันเมื่อกี้เดิน
มันกระตือตายเลยนะ
ก็ว่าไอ้ทำไมอ๋อเดินอยู่เส้นตรงนู้นเนี่ยนึกว่าอยู่ฝั่งซ้าย
เหลือตั้ง 14% น่ะ
ไม่เป็นไร
มันอยู่ตั้งไกล
โอ้มันยิงปืนกลมาเลยนะถ้าเราอะ ตายไปสอง เพื่อนค่ะถ้าเอานี่ไงอยู่โรงพยาบาลเกิดแล้ว
เดี๋ยวนะเรารอดกันมา <laughs> เรารอดกันมาสองคนใช่ผู้รอดชีวิต หนึ่งในผู้รอดชีวิตแต่อีกหนึ่งผู้รอดชีวิต
ซื้อไฟฉายใหม่ไหมไฟฉายก็ตกอ่ะเสียดายของอ่ะ
ในที่สวดในที่สวด
ไฟฉายไม่แพงอ่ะ
โอเคหมดแล้วไปไงอ่ะ ไปไง
เราซื้อของพวกนี้
โยนโยนโยนกด Q โยน
เคียวโยนที่กล่องหน้า
อ๋อกด Q แช่ไม่ใช่ Q โชว์
เคียวค้าง โยนปุ๊บ ไอ้
อ้าวเด้งออกมา
ดีดออกมา เดี๋ยว
โคตรแจ่ม แม่นว่ะแม่นว่ะแม่นว่ะ
ความแม่นไปแล้ว ทำไม่ได้กว้างอย่างนี้เลย <laughs> มันไม่ยอมให้อัดวิดีโอยัดใส่แผ่น พี่ท็อปอยู่ไหนพี่ท็อป พี่ท็อปมาแล้วพี่เขาจะอ่านแผ่นแล้วพี่อ้าว
ขอปิดรายการแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เอาเลยเหรอ
ใช่
ไม่ไม่ยอดเลย
โอ้โอ้
อ๋อแต่ไอ้ sound pad มันอยู่ที่ใครวะ
สาวแผ่นอยู่ที่กูไงกูทำตกใช่
เอาแพดอยู่ข้างล่างไม่ได้เก็บมา
เฮ้ยเลเซอร์
แพดร่วง
ดูมีเลเซอร์ด้วย
ตกปุ๊บตายปั๊บเลยนะ
จี ผมมีไมโครโฟนไงผมเลยไม่ได้เก็บกัน
อยากลอง
ตอนแรกนึกว่าโดนตัวหมุนๆนะไม่นึกว่าจะโดนไอ้ตัวนั้นโดนแถบอะไม่เห็นอะ
เฮ้ยดูนี่เร็วดูนี่เร็ว มานี่
กำลังจะเล่นเลย
เจอกระโปรงอีกแล้ว
จับของคนตายเล่นไงเดี๋ยวก็
ดูนี่
โดนอีกละ
นี่ไง
หลังเข้าหลังเข้าจุด
กับดัก
<laughs> เสียงกูหายไปเลยพี่ท็อป
เรียบร้อย
อะไรอีกด้าน
โอ้เรียบร้อยโอ้โดน
ไม่ได้
อ้าว
ห้อยห้อยบนหัวเลย
ตอนนี้เขาแห้งกันไปหมดแล้วอะผมอยู่คนเดียวแล้วอะ ชิบหายแล้วตอนนี้หลงทางแล้ว ผมอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้ทำยังไงดี ในที่สุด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  ผมรอดแล้วผมรอดแล้วผมรอดแล้ว
ยอมไม่วิ่งเลยวะตอนตายแล้วนะ
ในที่สุดในที่สุด
ใช่
แห้งแล้ว
ในที่สุดผมก็จะรอดออกไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ววิ่ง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 ไหนไม่เห็นมีตัวอะไรอยู่เลย
ขึ้นไม่มันอยู่ไกลๆไม่ได้ไกลๆมาแล้วมาแล้วนี่ขึ้นแล้ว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 
เอียแล้ว
ไม่แล้วเราก็รอดกลับมาแล้วใช่ไหม
เรารอดกันมาเรารอดกันมาสองคนใช่ผู้รอดชีวิต หนึ่งในผู้รอดชีวิต
เออ
แต่อีกหนึ่งผู้รอดชีวิต
พงศกรชุดลีดออดิโอบุ๊ก
ซื้อไฟฉายใหม่ไหมไฟฉายก็ตกอะเสียดาย
ข้างหลังอะ
ในที่สวดในที่สวด
ของอะ เฮ้ยขาดอีก800พี่ท็อป ต้องให้ได้800 อีกรอบ
หมดวันแล้วนี่
มันเท่ากับเราเริ่มใหม่แล้ว
หมดวันแล้วเหลืออีกวันหนึ่งอะ อีกอ๋อหมดพอดีอ่ะ
last day
อ๋อ last day
last day มันไม่ใช่เหลืออีกวันหนึ่งไง
ลาดเดย์
ถ้านอนละ
ต้องเจอตัวไม่งั้นยอดวิวไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ใช่ถ่าย
เมื่อกี้ก็ไม่เจอตัวจังหวะที่โดนง่ำเต็มๆไม่เจอ
เล่นๆทั่วไปยอดวิวไม่ขึ้น
เมื่อกี้ใครเห็นบ้างไงว่ามีแท็บตรงนั้นนะไม่มองไม่เห็นสะดุ้งเลยอะ
มันต้องแหงนมองเดินต้องแหงนมอง
ต้องแหงนมอง
อ๋ออยู่บนหัวนึกว่าอยู่ข้างล่าง
กู ก็ไอตอนครั้งก่อนที่เคยเล่นกูโดนห้อยอยู่คนเดียวกูโดนประจำเลย <laughs> กูเลยไม่เดินนำเลยไง
แล้วมันพอดิ้นเรื่อยๆปุ๊บมันดูดเข้าไปเรื่อยๆอะ อ้าวแล้วมันไปอัด
มัน
แบบ
กันอยู่แล้วเลย
ดูดขึ้นมาเลย เริ่มใหม่ไงเริ่มใหม่ก็เลย
แบบนี้ต้อง
อ๋อ
เดินชิดกำแพงเอาไว้
จริงๆไงจริงๆผมบอกแล้วว่ามันมีตัวมาแต่ทุกคนไม่สนใจมัวแต่อัดข้างบนไง
ฮึ
<laughs> แล้วมันก็มาจริงเข้ากลางเลย
คนชอบอัดนะ